ก็มีที่ไหนก็บอกกศนนะครับ เราก็จะไป ตอนนี้นะครับรบกวนท่าน อาจจะเปลี่ยนที่กว่าทุกเดือนที่ผ่านมานะครับรบกวนนั่งตามตำบลให้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างหลัง ตำบลหนองถามจะเยอะสุดนะครับ ก็นั่งเรียงไปนะครับ จากนั้นก็ค่อยเป็นของท่านผู้ช่วยนะครับ ท่านสารวัตรกำนันนะครับ ตอนนี้นะครับขอรบกวนนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้นั่งเรียงตามหมู่นะครับ หมู่ของตัวท่านเองนะครับ เรียงจากหมู่ที่1ก่อนนะครับ จนไปถึงหมู่สุดท้ายของแต่ละตำบลนะครับ และท่านกำนันนะครับ ก็ขอความกรุณานั่งด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะ
ได้นะครับเมื่อท่านประธานเดินทางมาถึงนะครับในเวลา9 นาฬิกานะครับผมก็จะขอเรียนเชิญท่านเมื่อท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงนะครับก็คือท่านนายอำเภอท่านเทียนชัยสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นพิธีถวาย พานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับ เพื่อถวายราชสักการะนะครับ เสร็จแล้วท่านประธานก็จะได้กล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลนะครับ อันนี้ผมก็จะเรียนเชิญท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับคณะครูแล้วก็ท่าน ปลัด